คือ TCP ของเรานะครับก็เป็นองค์กรที่มีอายุยาวนานแล้วเราเป็นองค์กรระดับโลกด้านผลิตเครื่องดื่ม ถ้านับเรื่องเทคโนโลยีการผลิตเครื่องดื่ม ให้มีคุณภาพปลอดภัย มีประสิทธิภาพเนี่ยเราเชื่อมั่นในความสามารถของเราเนาะแต่มองอนาคตไปข้างหน้าเนี่ยองค์กรเรามีความเชื่อว่าเรื่องของเทคโนโลยีที่มันจะนำเข้ามาช่วยระบบการทำงานของเราเนี่ยมันน่าจะเข้ามาเพื่อเติมเต็มนะครับเรื่องการ data driven ที่เราต้องใช้ระบบต่างๆ เรื่องของระบบการผลิตเนี่ยยิ่งสำคัญมากๆ ปัจจุบันกำลังการผลิตเราเนี่ยค่อนข้างสูง เครื่องจักรเราเนี่ยก็มีระบบ automate เต็มไปหมดเซ็นเซอร์ในโรงงานเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่ทำยังไงที่จะมีให้มีการรวบรวมข้อมูลที่มันเกิดขึ้นในระบบการผลิตในทุกๆ วินาทีเนี่ยกลับมาเข้าสู่ระบบส่วนกลางเพื่อให้มันเกิดการวิเคราะห์เพื่อควบคุมระบบการผลิตให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ลดการสูญเสียน้อยที่สุด ซึ่งก็เป็นไปตามเป้าหมายธุรกิจของเราเรื่องด้าน growing ที่เราต้องการขยายธุรกิจออกไปด้วยระบบการผลิต นอกจากประเทศไทยแล้วก็มีอีกหลายประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่นำเข้ามาให้เป็น Smart Manufacturing
จริงๆต้องบอกครับว่า องค์กรของเราให้ความสำคัญกับเรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องหลัก ถ้าไม่มีคนงานก็เดินไม่ได้ Business ก็ไม่ achieve คราวนี้สิ่งที่ต้องมาควบคู่กับโลกดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเนี่ยครับ ตอนนี้เรามองว่าดิจิทัลมาแรง ในขณะที่เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมีอะไรที่เข้ามาช่วยเราได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ นะครับ หรือว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ติดตามเครื่องจักรต่างๆ เพื่อเก็บ Data ต่างๆ สิ่งเหล่านี้คนในองค์กรเนี่ยอาจจะไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลย แล้วไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไง แล้วก็จะช่วยชีวิตเขาได้ยังไง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการทำงานที่ดีขึ้น แล้วก็สุดท้ายส่งผลต่อบริษัท คราวนี้สิ่งที่ทาง REPCONEX เนี่ยเข้ามาช่วยเราก็คือทำให้เราอะเห็นภาพแบบนี้ เห็นไปด้วยกัน มันเป็นไปได้ไหมที่เราจะทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้มัน sustain
การเปลี่ยนแปลงต้องเรียกว่าหลังจากได้ได้ทำโครงการ Smart Manufacturing เนี่ยหนึ่งก็คือคือ speed speed นี่มาทั้งในเรื่องของการผลิตในเรื่องของ Data แล้วก็ในเรื่องของความครบ ความครบถ้วนในเรื่องของข้อมูล ความครบถ้วนในเรื่องของสินค้าบริการที่ที่ทางโรงงานกับทาง supply chain ทำงานร่วมกัน สิ่งที่มันออกมาอันนั้นเรียกผมเรียกเพียง output แต่สุดท้าย outcome เนี่ยคือร้านค้าที่เป็นที่เป็นคู่ค้าของเรา รวมไปถึงการส่งมอบผลิตภัณฑ์ให้ถึงมือผู้บริโภคเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นมากขึ้น
ถามว่าเรื่องของปัจจัยปัญหาต่างๆ ที่ไม่คาดคิดเนี่ยอันนี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาเลยเนี่ยก็คงคงแสดงถึงว่าเราไม่ได้ทำงานร่วมกันนะครับ การทำงานที่ challenge ย่อมจะเกิดอุปสรรคปัญหาเป็นธรรมดาอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสิ่งที่เราเห็นที่ผมเห็นทีมทำงานด้วยกันเนี่ยคือทุกคนทำงานเป็น one team one goal จริงๆนะครับเวลาที่เจอปัญหาเนี่ยทุกคนมุ่งไปที่ปัญหาแล้วก็มองไปที่เรื่องของ objective เรื่องของ purpose ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำโครงการนี้เนี่ยทำเพื่ออะไร เราต้องการจะเห็นอะไร เพราะฉะนั้นพอทุกคนเห็นเป้าหมายที่จะแก้ปัญหาไปด้วยกันเพื่อตอบโจทย์เป้าหมายขององค์กรเนี่ยนะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยมองไปถึงวิธีการที่จะแก้ปัญหาหาทางป้องกัน วิธีการที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน สิ่งที่สำคัญคือทุกคนไม่ได้มองปัญหาของตัวเอง หรือว่ามองมองว่า เค พี ไอ ของตัวเองนะครับแต่มองไปที่เป้าหมายใหญ่เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นการร่วมมือร่วมใจกันของทีม ไม่ว่าจะเป็น REPCONEX หรือ TCP เองเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าทุกคนเป็น one team จริงๆ และก็มองไปที่ความสำเร็จร่วมกันจริงๆ
ก็จากประสบการณ์ สามสิบ กว่าปี ในกลุ่มปิโตรเคมีเครือ เอส ซี จี Chemical นะครับ ทาง REPCONEX เราเนี่ยก็ได้ดูแล ในเรื่องของ Critical Asset ของทั้งเครือ ยี่สิบสอง โรงงานนะครับ REPCONEX เนี่ยก็ได้พัฒนา Digital Reliability Platform นะครับขึ้นเพื่อที่จะสามารถที่จะทำนายสุขภาพของเครื่องจักรล่วงหน้าก่อนที่จะเกิดปัญหานะครับทำให้ โรงงานทั้งหมดหรือเครื่องจักรทั้งหมดที่มีอยู่ประมาณ ห้าพัน Equipment เนี่ยสามารถที่จะรู้ล่วงหน้าว่าสุขภาพมีปัญหาป้องกันการเกิด Unplanned Shutdown ได้สำเร็จ
ก็ต้องเรียกว่าความประทับใจเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นโครงการนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่เราเริ่มต้นโครงการกันเนี่ยก็อยู่ในช่วงระหว่างโควิด การที่จะเข้ามาพบปะพูดคุยกันเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ แต่พี่ๆของ TCP เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงว่าความที่จะ เอา Smart Manufacturing เข้ามาใช้นะครับ แล้วก็ได้หลังจากที่ได้เราได้มีการโอกาสเล่าให้ทางพี่ๆ TCP ฟัง ทางพี่ๆเนี่ยให้ความสนใจนะครับ จนสุดท้ายครับตอนโควิดเริ่มซา ก็มีช่วงหนึ่งที่ทาง TCP ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมพวกเราที่ Digital Reliability Center ที่ระยอง ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น ซึ่งต้องต้องบอกว่าในจุดนี้ครับ ในความประทับใจก็จะเห็นถึงความตั้งใจนะครับ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยนอกจากพี่ๆ TCP เนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมในเชิงของเทคโนโลยีแล้ว ก็มีการทำเวิร์กช็อปพี่ๆให้ effort แล้วก็พยายามถามคำถาม พยายามทำความเข้าใจใน solution ที่เรามีเกี่ยวกับเรื่อง Smart Manufacturing
ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นเรื่องของการผลิตเครื่องดื่มเนี่ยผมว่าเรามีความสามารถเราเชื่อมั่นในความสามารถของเรานะแต่พอมองไปข้างหน้าที่มันต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ย คิดว่าเราต้องมีการหา partner นะครับที่เราเชื่อมั่นได้ว่าทำยังไงจะสามารถนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยในกระบวนการผลิตของเรา เพื่อเราสามารถนำระบบ automate ต่างๆ มาใช้ได้มากขึ้น มีการตัดสินใจที่แม่นยำมากขึ้น และทันท่วงทีรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยใช้ข้อมูล ทีมงานของ TCP เราเองก็ได้ไปดูงานอยู่หลายที่นะครับ แล้วก็หาพยายามหา partner ต่างๆ สุดท้ายเนี่ยก็ได้มาเจอกับ REPCONEX นะครับซึ่งก็เป็นจริงๆก็เป็นบริษัทคนไทยภายใต้กลุ่ม เอส ซี จี นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีประสบการณ์ในการทำงานด้าน Smart Manufacturing กับอุตสาหกรรมของ เอส ซี จี มาก่อน ซึ่งเราก็ได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันตรงกับสิ่งที่เรามองหา รวมถึงของทีม REPCONEX เนี่ยก็โดดเด่นมาก ๆ ในเรื่องของนอกจากเรื่อง transformation นำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้เนี่ยยังมีเรื่อง transformation ของคนด้วย เพราะหลาย ๆ โปรเจกต์ที่เราเคยทำมาจุดตายของโปรเจกต์จะสำเร็จไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับคน และช่วยเราได้เป็นอย่างดี
ต้องบอกว่าจากเฟสเฟสที่ หนึ่ง ที่เราทำงานร่วมกับ REPCONEX ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมาก ตัว Efficiency Line ได้ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ สะท้อนไปจนถึงต้นทุนทำให้ต้นทุนการผลิตของเราต่ำด้วย และที่สำคัญที่สุดการที่ REPCONEX นำ Digital Platform แล้วก็ตัว System มา integrate กับไลน์ผลิตเราทำให้มีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเช่น ก่อนหน้านี้เนี่ยไลน์ผลิตเราเนี่ย alarm แล้วก็ breakdown ก่อน แต่พอเรา integrate System ของทาง REPCONEX เข้าไป ตัวไลน์ผลิตก็จะ alert ก่อน และทำให้ทีมที่ทำงานเนี่ยเข้าไปทำการแก้ไขป้องกันก่อนที่ตัวไลน์ผลิตจะ breakdown นั่นเลยทำให้ ตัว Efficiency Line เพิ่มขึ้นตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ครับ
คราวนี้เนี่ยในเรื่อง Smart Manufacturing เนี่ยของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ โมดูล โดยที่โมดูลแรกเนี่ยเป็นโมดูลที่เกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ โอ ที คือเป็นเรื่องของ Data Integration โมดูลนี้เนี่ยจะช่วยเข้ามาดูนะครับระบบต่างๆของ พี พี TCP ในโรงงานนะครับเรื่องการเอาพวก Legacy System นะครับหรือพวก Equipment ต่างๆ ที่ พี พี TCP มีอยู่ทั้งเครื่องใหม่และเครื่องเก่า ดึงข้อมูลเนี่ยขึ้นมา integrate เข้าหากัน ในส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นเราเรียกว่ามันเป็นโมดูลที่เป็นแพลตฟอร์ม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราคิดเรื่อง Smart Manufacturing เนี่ยเราจะเอา Business Value ของทาง พี พี TCP เป็นที่ตั้งนะครับซึ่งตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ครับเราพยายามที่จะ make sure ว่ามัน fit สำหรับ TCP ด้วย ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็สามารถจะทำให้เกิด System ต่างๆ ที่เป็น real time แล้วก็ visibility ขึ้นมาได้ โมดูลที่สามเนี่ยจะเป็นโมดูลที่เกี่ยวกับ Domain Expert เนื่องจากทาง REPCONEX เองเนี่ยเป็น Asset Performance Management Solution Company ดังนั้นเราจะมี Domain Expert เข้ามาดูแลเครื่องจักร แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง Equipment Health รวมถึงให้คำแนะนำการการเอาเซ็นเซอร์ต่างๆ เข้าไปติด เพื่อการดูแล Equipment ที่ดีขึ้น ส่วนโมดูลสุดท้ายเนี่ยเป็นโมดูลที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นโมดูลที่สำคัญมาก โดยเฉพาะเท่าที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารที่เกี่ยวกับ manufacturing ในเมืองไทย เราพบว่าการทำ culture transformation เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆผู้บริหารของทาง TCP ซึ่งเล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะเปลี่ยนแปลงองค์กรระดับที่เป็น manufacturing นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทำให้เราสามารถจะ overcome challenge ที่เกิดขึ้นในองค์กร สามารถจะนำพา เฟสหนึ่งนะครับไป success ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งในตอนที่เราทำ Change Culture Transformation นั้นเนี่ยก็จะพบว่าเป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องคนนะครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยอย่างไรก็ตามคำว่า Smart Manufacturing อาจจะดูเป็นเหมือนดิจิตอลนะครับ แต่สุดท้ายคนก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนั้น Challenge ที่สำคัญในโครงการโครงการนี้เนี่ยครับคือการเอาบริบทต่างๆ ที่คนจะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามา apply และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรได้อย่างสูงสุด
จากเฟสที่ หนึ่ง ทีม REPCONEX กับ TCP เนี่ยทำงานกันอย่างลุกบวกสุดพลังจริงๆ นั่นก็เลยเป็นที่มาของเฟสที่ สอง แล้วก็เฟสถัดๆไป ก็คงต้องทำงานร่วมมือกันกับ REPCONEX ให้ได้ตามแผนของ Smart Manufacturing ตาม Roadmap ที่เรากำหนดไว้นะครับ ให้เป็นไปตามเป้าหมาย หรือเร็วกว่าเป้าหมายที่เรากำหนดครับ
การทำงานกับ REPCO NEX นะครับต้องยอมรับว่าประสบการณ์ความเชี่ยวชาญเนี่ยมีมากๆในขณะเดียวกันเนี่ยการทำงานร่วมกับทีมเราเนี่ยร่วมกันทำงานในทุกๆเรื่องเป็น one team จริงๆก็สามารถพูดคุยกันได้ตลอดแล้วก็สามารถช่วยกันผลักดันให้โปรเจกต์ได้บรรลุผลสำเร็จได้ในเวลาที่เราคาดหวัง
สุดท้ายก็ขอขอบคุณทีมบริหารของ TCP นะครับ คุณสราวุธอยู่วิทยานะครับ และทีมงานทุกท่านนะครับ ที่มาสร้างประสบการณ์ลุกบวกสุดพลังในครั้งนี้ครับ
Hello. On behalf of AVEVA, it's my great pleasure to congratulate T C Pharmaceuticals on their successful smart manufacturing strategy. We've been working alongside their team since twenty twenty. In late twenty twenty, we rolled out phase one of the project using AVEVA Insight. Now, we're focusing on phase two, looking to improve production efficiency. We have built a one team, one goal culture to enable our team to work together towards a shared vision of success. Together, we are enabling T C P to transform their smart manufacturing strategy to drive operational efficiency and sustainability.